ข้างล่างขาดแบบว่า
รออีกแป๊บก็ได้เดี๋ยว มีคนจะเข้ามาเล่นอยู่
โอ้แล้วตรงนี้แม่งมาก เฮ้ยพี่หน้าผมมีว่ะ น่าจะมีเพื่อน
แป๊บนึงนะ กำลังไปอยู่ เดี๋ยวของแต่งกูครบแล้วมา อุ้ย เชี่ย หน้ามาร์เก็ตเต็มเลย
ใช่พี่ โคตรเดือด
ตายหนึ่ง ตายสอง เดี๋ยวอีกแล้ว
เดี๋ยวเยอะพี่
เอ็งวิ่งมาช่วยเก็บของหน่อยของเต็มเลย อุ้ยเฮีย
หมดยัง หมดแล้วเหรอพี่
หมดแล้วหมดแล้ว มีสโคปด้วย ซิกอะแล้วก็เนี่ย scope กับเลเซอร์
อุ้ยของแม่งเอ็กซ์แบบ เรียงไปครับ เฮ้ย
อุ๊ย
มีนะ เพื่อนไอ้เหี้ยไอ้คนนั้นแน่เลย
เจอละหลังนี่หลังนี่ เรายังอยู่ในวงอยู่
คืออะไรไปดู
มันมาแล้วมันมาแล้ว ตาย
โอ้ แม่ผมยังวิ่งมาโผล่หลังนี้ไม่ทัน มันออกป่ะพี่
ยังยัง
มาชุบไปล้มหรือเปล่าวะ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยวงโคตรเหี้ยเลย
โอ้แล้วอย่างไกล
มามามาเล่นขวาก็ได้
ไปเลย ได้มีดละ เก้า
เองเอายาปะพี่มีเต็มเลย
พี่มียาอะไรเยอะๆ
มีพาราเนี่ย แล้วก็น้ำวิ่งเอาไป
อ๋อ
airdrop ลงมาแล้ววะแต่เราปล่อย airdrop มันไปก่อนเราไปเล่นตีนเขาฝั่งนั้นก็ได้
ได้เยอะ
ประมาณฝั่งเนี้ย เดี๋ยวเราขึ้นเขาไปได้ปะวะ น่าจะได้อยู่นะ ขึ้นเขามาเลย
ได้ ตรงเครื่องบิน ชอบดับกันนะ
เรารออยู่บนนี้แหละ
ได้
แอบตรงไหนดีวะ
ที่ผมก็ไม่หยุดสักที
<laughs> โอเคมันน่าจะบวกกันตรงนั้นงั้นเรามาเลย สะพานสะพาน น่าจะเหลือตีเรากับ
มันแล้ว
เออมันสี่คนเลยวะน่าจะ
ประมาณสองสามที่ โอ้โหเหี้ย
ถือว่าวงเป็นใจอยู่ เราขึ้นสะพานได้เรายึดตรงนี้ได้เราสบายละ โอเค เหลือ สามเอ้ยเออใช่สามคน
ใช่พี่จะสาม สามคนนี้แม่ง น่าจะคุณภาพไป จบจบเลย
เจอละเจอละ กระโดดลงมาละ
กี่ตัวพี่
เห็นตัวเดียวกระโดดลงมาเดี๋ยวดักรอเลย สะพานฝั่งนู้นนะกระโดดลงมา
เจ็ดเจ็ด
เจอละเจอละเจอละ
กี่ตัวพี่
โอเคพอก่อนเคาะเคาะลองเชิง <laughs> ยังไงมันก็ต้องวิ่งมาไม่งั้นมันก็ตายอ่ะ
จริงเลยไอ้เหี้ยโดนผี
ตรงนี้ก็น่าจะมีนะผีวิ่งเข้าไปอ่ะ เรารอเลยมุมเราสบาย อย่าแค่อย่าให้มันข้ามมาได้ก็พออะ ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเฮีย สวยเฮ้ยโดนตรงไหน
โอ้โห มันตายไปหนึ่งมันตายไปหนึ่งมันน่าจะไอ้ตรงนั้นแหละพี่ที่ว่าเราเคาะกันอ่ะ รีบเก็บปืน
ตายเฮีย เหลืออีกหนึ่งตัว
อยู่ไหนวะเนี่ยอีกตัวเดียวมาให้กูยิง ไหนพี่มาร์คที
ไม่ไม่เมื่อกี้มันตายไปแล้วแต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนอะเนี่ย
น่าจะใต้สะพาน น่าน่า
เดี๋ยวเองโฟกัสตรงตีนสะพานไว้นะเดี๋ยวพี่จะดูฝั่งนี้ให้ ทำไมยังเหลือสามอยู่วะ เอ้ยอ๋อใช่เหลือหนึ่งคน
ก็ต้องเหลือหนึ่งที
กูหลอน
ไอ้เหี้ยมันไปไหนวะ
เราอยู่ตรงนี้แหละ หาหลบมุมก่อน พี่ว่าไอ้ตึกเนี้ยอันตราย แต่รอรอดูก่อน
เหี้ยมาสองคนเอาแชมป์ป่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันผิดพลาดทางเทคนิค
<laughs> แชมป์จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วงไปทางไหนอีกเนี่ยอยู่ บ้านแม่งน่ากลัวชิบหายเลย
เดี๋ยวพี่กระโดดลงมาก่อน
แม่งยิงกูไม่ตายควายมันอยู่ไหนอะพี่
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วพี่ว่าแล้วไอ้ตึกเนี้ยมันน่ากลัว รอรอรอนะรอนะ รอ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 เข้ามาหลบในอู่เข้ามาหลบในอู่ อู้ นี่ไอสัตว์กูวัดสุดเลยคุยไอ้เหี้ยอู้
มาดิสองคน
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ยัดแม่ ชนะได้ไงไม่รู้ครับ
แม่งเอาเรื่องว่ะ เออชนะเฉย
หมาสองสยองได้
มาสอง